เนี่ยอะไรของเธอเนี่ยน้องเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไหนไหนเนี่ยลองมันนี่มัน
เนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยเธอใส่ปุ๋ยมากไปแล้วเนี่ยเวลานั้นน่ะไม่
ฉันว่าฉันรดน้ำแฉะไปนะ
ไม่ต้อง ไม่ฉันว่าเธอใส่ปุ๋ยมากไป มันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นป้าเนี่ยตายแล้วเนี่ยเราต้องนี่ นี่จริงๆเลย นึกว่าจะสอนแค่คนเดียว
ฉันน่ะได้คอลลาเจนฉันถึงได้แข็งแรง
โอ้ เออดีดีเนี่ยเออดีว่ะดี
ข้อเข่าฉันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยนะเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเดินขึ้นเดินลงเนี่ยตรงเนี้ยมันสูงนะ ในสวนเธอเนี่ยตรงเนี้ยสูงนะเธอเดินขึ้นได้เราไปกินคอลลาเจนดีฝ่าตอนนี้ท้องว่างอยู่ไม่ใช่หรอ
คอลลาเจน ใช่
อ่ายังไม่กินข้าวเธอกินตอนนี้เลยมันจะ active ดีมากเลย ถ้ามีมะน้ำมะนาวยิ่งดีเลยนะ
อ๋อผสมน้ำมะนาวด้วย
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรกินน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องมาจะเดี๋ยวฉันทำให้กิน
อ่ะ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 มามา
มีของดีแล้วเราต้องกิน นะ
ไม่ค่อยมีเวลาทำ
อ่าอ่าอ่าเธอต้องกินนะฉันเป็นห่วงเธอนะเธอเหมือนมือขวามือซ้ายทั้งสองสองข้างของฉัน อ่ะนี่ เดี๋ยวจัดการให้ เราต้องกินนะเทแล้วต้องกินนะไม่ใช่เทแล้ววางไว้เฉยนะ เรามันต้องกินทุกวันเนี่ยเธอต้องได้แข็งแรงมาเธอเชื่อฉันเนี่ย ถ้าเธอไม่เชื่อฉันป่านนี้เธอเดินลำบากแล้วไอ้น้อง แต่ก่อนฉันก็เป็นงี้แหละตอนหลังมา
ใส่น้ำ
อ่าตอนหลังมาเนี่ยพอฉันกินเนี่ย เออน่ะใส่น้ำเยอะดีร่างกายเราต้องกินน้ำวันหนึ่งอย่างน้อย ห้าหกลิตรขึ้นไปในน้อง
ไม่ใช่
เธอก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงเอานะกินเข้าไป
วันนี้ฉันสองสอง
กินเข้าไป คอลลาเจนวีออนสิคะ